แหละระวังดี
แล้วเอออีก อีกสัก
บอกก็ไม่ได้อีกก็เลยไม่กล้าบอกเขาดูให้
ได้แต่ว่ามันต้องคนละตัว ไปไฟล์คนละตัว
โอ้ ในไลฟ์สดเดี๋ยวนี้
แล้วก็พูด
เพิ่มเวลาเป็นชั่วโมงสามสิบแล้วเด้แม่สุ
เหรอ
เป็นชั่วโมงครึ่ง
นั่นแหละ แต่ถ้าเรากดฟังแล้วมันไม่ได้เราก็ต้องจิ้มตรงแก้ไข ใช่ไหม
จ้ะ
นะห้ามหยุดนะ ต้องขยัน ไม่งั้นเดี๋ยวนาทีจะลด รู้แล้วก็ไลฟ์ทุก
เป็นเป็นสวนเป็นสวนของพี่สุหรือเปล่าหรือเป็นเป็นยังไงหรือ
ทำนี่ เป็นสวนของ เนาะก็หน้าเดิมๆคนเดิมๆค่ะเพื่อนๆ แล้ว คุยคุยเหมือนเดิมค่ะคุยเหมือนเดิมรีบไลฟ์ทุกวัน คือ speed
ก็ยิ่งกว่ากว่า
ตัวเองเลย
กว่าไม่เห็นเวลาอยู่ไหม พี่สุ
เห็นหรือยังเห็นหรือยังล่ะสามละ ไปข้างนอกเน็ตไม่ค่อยดี เน็ตไม่ค่อยดีนะไปข้างนอก คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกัน เราจะโตไป ใหญ่พี่ ใหญ่บอกให้ไปประชุม ไม่ใช่แลมขึ้นไหมไม่ใช่แลม ขึ้นหรือเปล่า น้ำบุตร
ให้โอกาสก่อนจะนานอยู่นะจะกว่าจะได้ไปเนี่ย
ไม่นานหรอกไลฟ์ทุกไลฟ์ทุกวันห้ามหยุดถ้าหยุดแล้วก็จะ อ่า เพื่อน แฟนเรามาดูได้ครั้งเดียว ไม่ดูซ้ำ
คลิปตัวเองก็ไม่กล้าดูเนี่ยแต่ก่อนนะดูอยู่
เนาะก็หน้าเดิมๆคนเดิมๆค่ะเพื่อนๆ แล้ว คุยคุยเหมือนเดิมค่ะคุยเหมือนเดิมถ้าตัวเอง
ตัวเดียวกันเลย
ถ้าตัวเองก็ดูได้ครั้งเดียวตัวเองดูได้ครั้งเดียวแต่ถ้า user ใหญ่พี่
อืม
ใหญ่บอกให้ไปประชุม ไม่ใช่แลมขึ้นไหมไม่ใช่แลม ขึ้นหรือเปล่า น้ำบุตร แล้วก็
อืม
ตื่นเช้าขึ้น มาน่ะเล่น คลิปเราจนอ่าทั้งคืน
แล้วทักทายมา
มาแล้วมาแป๊บเดียวแล้วก็สงสัยไปประชุมมั้ง
อ๋อก็ถ่ายเลย ที่ข้างทางที่ไม่มีบ้านคนมา
ก็
สวนถาสวนสาธารณะทำไปเรื่อย
อย่าไปคาดอย่าไปคาดหวังกับคนใกล้ตัวเหมือนกับที่แบบว่า
ๆเออ
อ่าบ้าน บ้านอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ที่ครั้งหนึ่งว่าต้องพูดต้องพูดภาษาหลักคือเราเป็นคนไทย
อืม
อ่าต่างประเทศนี่เขาก็คือเขารู้จักแต่ ภาษาไทยใช่ไหม
เออ
คือมันจะมีข้อความอ่านอัตโนมัติขึ้นทีนี้ทั่วโลกก็จะเห็นเราอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ถ้าเราพูดภาษาพื้นบ้านปสองกว่า ดีใจด้วยเด้อ ตอนนี้ใช่ไหม เดี๋ยว
น้องมีเครื่องเดียวแล้วก็โปรไฟล์เดียวเนี่ยแหละที่ดูตัวเองอยู่เนี่ย
ดูตัวเองได้ครั้งเดียว
โอ โอเคโอเคได้ครั้งเดียวอ๋อ
สามหมื่นกว่าตัว
เออ
ให้ได้อะไรตะกรวดตะกรวดเขาจะเรียกตะกรวด
เรียกตะกรวด แล้วทักทายมา
มาแล้วมาแป๊บเดียวแล้วก็สงสัยไปประชุมมั้ง
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่แลมทำคลิปนะไม่ใช่แลมก็พูดไทยนะพูดไทย
อ๋อ
พูดไทยเออเขาจะได้อ่านได้ นะได้ว่าจะขึ้นสักสามสิบนาทีเพราะว่าเห็นพี่น้อยบอกให้ไปประชุมหมู่บ้านไงขึ้นสามสิบนาที
เออ
ก็เราขึ้นเราขึ้นมาแล้วนะไม่ใช่แลมแคมชอย
อืม
ไม่ใช่แลม คนสวยมาแล้ว คนไม่ ผ่านนี่เนาะไม่ใช่แลม
รันได้แต่ชั่วโมงวันละชั่วโมง เขาให้หลายชั่วโมงด้วยเหรอ
ก็เราก็ออกมาแล้วก็เข้าใหม่
อ๋อ
ใครจะไม่ดูคือเราทำงานตรง
อืม
นี้ให้มันผ่านเข้าใจไหม
จะได้พูดเอานั่นแหละเพราะว่าไปหาคลิปข้างนอกไม่ได้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่ก็ ถ่ายตรงนั้นแหละ ถ่ายตรงที่โค้ชบอกนะ นะ
เออ
ไม่ไม่ใช่แลมทำคลิปนะไม่ใช่แลมก็พูดไทยนะพูดไทย
อ๋อ
พูดไทยเออเขาจะได้อ่านได้ นะ
เออ
พี่ กดหนึ่งกดหนึ่ง อ่ะกดหนึ่งแล้ว อีกสักสามสิบนาทีหนูเข้าไป ใช่ เอาให้ไปทุกคน
หรือเปล่า
อ่าคงจะใช่ ถ่ายมัน
โอ้ย เห็นอยู่ในคลิปนั่นน่ะก็อืม อะไรพูด
เยอะหมู่บ้านอ้าวเหรอไปกี่โมงอะพี่หนูไม่ ได้ฟังข่าวสารเลย พูดเอาก็ได้ไปไปห้องโค้ชน่ะ ไปห้องโค้ชดูได้อะไรก็เขียนไว้เขียนหัวข้อไว้แล้วก็เขียนแล้วก็สามสิบนาที แต่ก็เนาะแต่ตั้งท่าขึ้นแล้ว
เอาให้สามสิบนาทีก่อนแม่สู่อย่าเพิ่งไป
อ่ะถูกปฏิเสธอีกแล้ว ขึ้นไม่ได้ เออ
เดี๋ยวให้บอกเพี้ยนเพี้ยนรอก่อนก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็ไปฟังทีหลังได้ไหม
รอไม่ได้
เออเห็นเรียบร้อยแล้วสองปสองสามกว่ากว่า
เออด
<laughs> สามร้อยี
ดีแล้ว
คนนู่นน่ะ ยังไม่ได้ไปทำอยู่ไหมแม่สุ
สวัสดีค่ะแม่ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะแม่ไหนนะแม่แสลมอยู่ห้องแม่สุเด้อ
ไลฟ์ทุกวัน เขาเขาเอามารวมกันหมดเลยเห็นไหมนะเขาบอกว่านาทีวิดีโอรวม on demand อะไรนะเขาเขียนว่านะเขาเอามารวมกันเพื่อนเนี่ยถ้าพูดภาษาหลักพื้นเมืองเนี่ยมันไม่ได้แปลเป็นตัวหนังสือขึ้นเลยนะใช่ไหม
อ๋อ อืม เออ ดูโฆษณาให้แม่สุอยู่
ช่องสุชาดาสุนิพันธ์ค่ะ ไลฟ์สดจากปทุมธานีของสองนะคะวงกตสามสิบสามค่ะ สวัสดีค่ะครูรัก ครูรักแอม สวัสดีจ้า
แล้วไปอยู่ด้วยอยู่ จะได้
จะได้มาอยู่ด้วยกัน
จะได้รู้จะไป จะไปรอดหรือไม่รอดก็จะไปลองดูอยู่
คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกัน เราจะโตไป น่าจะ รวมรวมคน รวมรวมคนจะครบก็อยู่ประมาณสามสิบนาทีอะเนาะกว่าจะพูดเรื่องอะไรขึ้นมานะ
อืมใช่
แล้วก็กลับหมู่บ้าน
เอ
ก่อนมัน
อ
การไล่ ตลอดเลยอ่ะจนกว่าจะหมดแบตอ่ะ เมื่อก่อน
เออเออเออใช่ใช่
เออ
โอ้ตอนนี้ได้ชั่วโมงวันละชั่วโมงใช่ไหมแม่สัว
มันได้เยอะอ่ะ
ไปต่อของคนอื่นเคยดูแล้วเคยดูแต่เฟซเก่านั่นน่ะ ไปของแล้วไปอยู่ด้วยอยู่ จะได้
จะได้มาอยู่ด้วยกัน
จะได้รู้จะไป จะไปรอดหรือไม่รอดก็จะไปลองดูอยู่ดีมากเลยของแม่ไหม
ลงคลิปน่ะ
อันพี่สุพี่สุอันอันนั้นน่ะไม่ทำไม่ไม่สุไม่ไม่เคยทำอ่ะเพิ่งทำสองวันเนี่ย
พอคนอื่นทำได้
เพิ่งดูของตัวเอง
เปล่าไม่รู้นะ คนอื่นทำได้หรือเปล่า
หืม แม่สุ
น่าจะเป็นแบบนั้น
เขาฟังไม่เข้าใจ
เพราะว่า เราเราก็สังเกตดูสิเวลาเราเราดู ไอ้คลิป
มันตัวสั่ง
วันละรอบอย่าไปดูหลายรอบถ้าคนอื่นดูได้
เออ
ถ้าคนอื่นดูได้
อืม ก็ลูกไม่ดูให้แล้วก็
สวัสดีค่ะครูรัก ครูรักเข้าแม่สุชาดาจนจนจบนู่นน่ะเออ
โอ้อืม
พอเข้าตรงนู้นแม่สุชาดาจนจบแล้วเดี๋ยวมันก็เสียเราสิ
ก็เราไป
ก็เป็นมันจะมีป่ามีอะไรแล้วก็ไม่อยากไปเดินแหละมันรกหญ้ารก
ถ่ายไม่ถ่ายรูปภาพนิ่งอ่ะ
เตอร์มือใหม่เนาะ creator มือใหม่ เดี๋ยวนี้จะ ผ่านกฎเกณฑ์ก็ยาก เมื่อ ก่อนว่ายาก ไปถ่ายคลิปมา แล้วผิดพลาดมัน
อืม
ไปข้างนอกเน็ตมันไม่ค่อยดีไง แล้วเวลาอัพของเครื่องโปรไฟล์เดียวไม่ได้ อยู่ได้ครั้งเดียว
สองเครื่องโปรไฟล์เดียว ไม่ของของ
ไปถ่ายคลิปมา